ผมชื่อฉลองรัตน์ย่านันภรรยา คุณวงเดือนย่านันนะครับ ก็ทางเราสองคนเนี่ยก็ มีศรัทธากับทางวัดพังตรุ มานานซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของภรรยาผมเองนะครับ ก็ได้หารือกันว่าหลังจากที่ผมเกษียณแล้วเนี่ย ก็กะว่าจะมาทอดกฐินใหญ่ครั้งหนึ่งละก็ได้ปรึกษาทางท่านเจ้าวาดร่วมกับเพื่อนๆ ที่อายุครบรอบ 60 ปีเหมือนกันนะครับก็เป็นที่ไปที่มาของการจัดทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เองก็ถือว่า เป็นทอดกฐินใหญ่ ก็เลยเมื่อวานก็เลยมีการ สมโภชองค์กฐินนะครับโดยมีมหรสพ อย่างยิ่งใหญ่เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็วันนี้เองก็จะเป็นวันที่เรา ทอดกฐิน ที่ไปที่วัดพังตรุนะครับซึ่งวัดพังตรุเองเป็นวัดที่เก่าแก่ซึ่งผมเองตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เมื่อ 30 กว่า